ปัจจัยนะครับบางส่วนที่ช่วยรักษาธาตุขันธ์ของหลวงตาพวกเรานะครับ เป็นความสุขของลูกหลานนะครับ ที่จะได้ตอบแทนบุญคุณท่านนะครับ แล้วก็วันนี้ก็เป็นวาระหนึ่งนะครับ ที่เราจะได้ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ ในการหล่อพระนะครับ ทีนี้การหล่อพระเนี่ยหลวงปู่หรือว่าหลวงตาท่านก็ไม่ไม่มีพิธีอะไรมาก ก็ให้ท่านบอกว่าให้เหมือนกับหล่อพระผงกรรมฐานนะครับ ก็คือเราจะอธิษฐานแล้วก็อัญเชิญน้อมมา พวกเราก็ช่วยกันนะครับ ทุกคนสามารถทำได้นะครับ ทุกคนสามารถทำได้นะครับ พญายมและตาอ๋อย วีรบุรุษวีรสตรีทั้งหลาย กษัตริย์ในราชวงศ์ดินแดนสุวรรณภูมิสิบสองปันนา ผู้นำศาสนาทั่วโลก ผู้นำจิตวิญญาณของทุกสถานที่ ขอท่านเมตตามาผ่านรูปนามพวกเรา เพื่อจะได้สร้างองค์พระหลวงปู่ทวดอุ้มบาตรพุทธังชีวิตัง ปูเชมิ ธัมมังชีวิตัง ปูเช มิ สังฆังชีวิตัง ปูเช มิ พุทธังวันทามิ
ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ อุปชาจาริย คุณังวันทา มิ มาตาปิตุคุณังวันทา มิ พระไตรสิกขา คุณังวันทา มิ นะ โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โม พุทธายะ พระพุทธไตรรัตน ญาณ ม ณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมม บูชาสังฆ บูชา อากิทานังวารังคันธัง สีวารีจะมหาเทระ อาหังวันทามิทุระโต อา หังวันทามิทาตุโย อา หังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมาสังฆ ปูเชมิ นะโม พุทธายะ พระพุทธไตรรัตน ญาณ ม ณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมม บูชา สังฆบูชา อาคีทานังวารังคันตัง สีวารีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมาสังฆปูเชมิ นะโม พุทธายะ พุทธไตรรัตน ญาณ มณีนพรัตน์ สีสา สาสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโธนะ พุทธ บูชาธัมม บูชาสังฆ บูชา อาคีทานังวารังกันตัง สีวารีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อา หังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมาสังฆ ปูเช มิ นะโม พุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตน ญาณ มณีนพรัตน์ สีสา สาสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโธนะ พุทธ บูชาธัมม บูชาสังฆ บูชา อาคีทานังวารังคันตัง สีวารีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อา หังวันทามิทาตุโย อา หังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมาสังฆ ปูเชมิ นะ โมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมม บูชาสังฆ บูชา อัคคีทานังวารังคันธัง สีวารีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อา หังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมาสังฆ ปูเช มิ นะโม พุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสา สาสุธัมมา พุทโธ ธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโม นะ พุทธ บูชาธัมม บูชาสังฆ บูชา อาคีทานังวารังคันธัง สีวารีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อา หังวันทามิทาตุโย อา หังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมาสังฆ ปูเชมิ นะ โม พุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสาสาสุธัมมา พุทโธ ธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมม บูชาสังฆ บูชา อาคีทานังวารังคันธัง สีวารีจะมห เถรัง อาหังวันทามิทุระโต อา หังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆ ปูเชมิ นะโม พุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศีสาสาสุธัมมา พุทโธ ธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธรรม บูชาสังฆ บูชา อาคิทานังวารังคันทัง สีวารีจมหา เถ รัง อา หังวันทามิทุระโต อา หังวันทามิทาตุโย หังวันทา มิสัพพโส พุทธ ธัมม สังฆ ปู เช มิ ยันโต โพธิยาภู เร สักยานัง นันทิวัตโน เอวังตวังวิชโย โห หิชยะสุชยมังคะเรอปาราชิตปัลลังเก สีเสปทวิโป คะเร อภิเส เก สัพพพุทธา นัง อาคาปะโต ปะโม ทติสุนัขข ตังสุบังคารังสุปปาตังสุโห ติตังสุขโน สุปโห โต จะสุเย ทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมัง ท ขินังปะทาขินังมโนกัมมังปะทิ เต ปะทาขินังปะทาขินานิกาตวะนรพันตเท ปะทาขิเน สา ธุ สา ธุ สา ธุ
คิดถึงหลวงปู่ดู่ นี่เป็นรูปลักษณ์สุดท้ายที่พวกเราได้สร้างขึ้น ขอบารมีหลวงปู่ น้อมสมเด็จองค์ปฐมพุทธเจ้า บารมีรวมของทุกท่านทุกพระองค์ พุทธเจ้าทุกพระองค์ พระปัจเจก พระโพธิสัตว์ บารมีรวมของเทวดา บารมีรวมพรหม บารมีรวมของพวกเราทั้งหลายอะ ทานศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาทัสสะบารมี สิบทัศยี่สิบสามสิบ ขอท่านรวมในองค์พระ กำลังจักรพรรดิที่พวกเราสวดกันเพิ่มขึ้นไม่มีประมาณ กำลังไตรสรณคมพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ กำลังพรหมวิหารของหลวงปู่ดู่หลวงตาม้าเป็นที่สุด ให้ย้อนไปในอดีตทุกรูปลักษณ์ทางศาสนา ที่หลวงปู่ท่านสร้างและอธิษฐานขึ้นที่หลวงตาสร้างพวกเราสร้าง ขอทั้งหมดเป็นสายใยเดียวกัน ขอเป็นสายใยเดียวกับถ้ำเมืองนะ ขอปรับพลังงานทุกพลังงานทุกรูปลักษณ์เป็นทรงเครื่องเป็นจักรพรรดิ แล้วขอน้อมนำบุญเหล่านี้แผ่ไปเป็นแสงสว่าง ให้โลกของโอปปติกะมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายที่ยังเวียนว่ายตายเกิด ได้อนุโมทนา ท่านทั้งหลายอนุโมทนาแล้วขอให้มีอายุทิพย์มากขึ้นมีกำลังมากขึ้น แล้วช่วยเหลือเกื้อกูลกัน บรรดาภูมิที่ยังอยู่ ยังหยาบอยู่ก็ขอให้ละเอียดขึ้น กรรมหนักเป็นเบากรรมเบาขอให้หายทุกข์ก็สุขสุขสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอบุญกุศลทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้เป็นกระแส ของการชำระหนี้สงฆ์ให้กับทุกดวงจิต รวมทั้งเจ้ากรรมนายเวรพวกเราด้วยเจ้ากรรมนายเวรหลวงตาด้วยนะครับ ขอบุญเหล่านี้ เป็นบุญแห่งการ ให้อโหสิกรรมขออโหสิกรรม ขอบุญเหล่านี้แผ่ไปให้ทุกรูปลักษณ์มีความ สว่างเพิ่มขึ้น มีคำอธิษฐานเพิ่มขึ้นมีพลังงานเพิ่มขึ้น เป็นประโยชน์เพิ่มขึ้น แล้วขอบารมีหลวงปู่ เมตตาน้อมนำบุญกุศลที่พวกเราได้ทำทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย เป็นสายใย เป็นเหตุและปัจจัยให้ผู้ปฏิบัติธรรมทุกคน สำเร็จในสิ่งที่อธิษฐาน ให้ได้ในสิ่งที่ต้องการ ปรับภูมิส่งวิญญาณอธิษฐานอะไรนะให้น้อมไปในสิ่งที่อธิษฐาน สัพเพให้ดังสามแดนโลกธาตุนะให้สะเทือนเทวดาท่านจะรับรู้ สัพเพพุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา ภา ราปัตตา ปัจเจ กา นัน จยังภารัง อา รา หันตานันจะ เต เช นะ รักขังพันธา มิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา ภา ราปัตตา ปัจเจ กา นัน จยังภารัง อา รา หันตานันจะ เต เช นะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมา สัพเพ สังฆา ภา ราปัตตา ปัจเจ กา นัน จยังภารัง อา รา หันตา นันจะ เต เช นะ รักขังพันธามิสัพพโส พุทธังอธิฐา มิ ธัมมังอธิฐา มิ สังฆังอธิฐา มิ